คือจังหวัดยะลาค่อนข้างมีคนไข้สะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นพันนะหลักพัน แล้วปรากฏว่าวันสองวันที่ผ่านมานะมันมียะลาเนี่ยมีทั้งหมด คนไข้วันหนึ่งประมาณ200เคสต่อวันเนี่ยบางวันก็100กว่าอะไรเงี้ยทำให้ ที่โรงพยาบาลสนามยะลาเนี่ยมันเต็มหมดแล้วนะครับทุกหลังนี่มันเต็มหมดแล้วแล้วก็คราวนี้เราก็ยังมีคนไข้ของเราอีกที่เราต้องดูแลต่อซึ่งเราไม่สามารถส่งต่อไปยะลาได้แล้วเพราะมันเต็มหมดแล้ว เราก็เลยต้องหาโรงพยาบาลสนามซึ่งเราก็เปิดแล้วที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่ามันเต็มแล้วที่โรงพยาบาลเราก็เต็มแล้ว คราวนี้เราก็พยายามหาที่ต่างๆนะครับที่เมื่อก่อนเราใช้โรงเรียนเคยใช้โรงเรียนแต่ตอนนี้โรงเรียนจะเริ่มจะเปิดภาคเรียนบ้างอะไรก็ต้องมีการเตรียมตัวอะไรต่างๆมีบุคลากรเข้ามาทำงานแล้วบ้างอะไรเงี้ยทำให้ มีความกังวลถ้าเราจะไปเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามหรือว่าเป็น LQ ที่นั่น ตอนนี้เราคิดว่าเราจะไปที่หารีสอร์ทหาอะไรเงี้ยบนฝั่งเนี้ย ปรากฏว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากอะไรหลายๆอย่างก็ลำบากคือเรามอง บนฝั่งเนี่ยสถานที่ที่มันเหมาะสมเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับโรงเรียนก็ไม่ได้แล้ว สถานที่ที่เป็นสถานที่ที่มัน มีความเหมาะสมที่จะทำมันก็อยู่ ใจกลางเมืองเกินไปอะไรเงี้ยอยู่ใจกลางชุมชนเกินไปมันก็ลำบากอีกทำให้เราดูแล้วบนฝั่งเราไปไม่ได้แล้วเราก็เลยมองมาในน้ำดีกว่า มองมาในน้ำเนี่ย เรามีพื้นที่ที่ส่วนใหญ่ในน้ำไม่ได้อยู่ในชุมชนมันก็เป็นอยู่ในน้ำอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว อย่างหนึ่งเราก็มีแพซึ่งเขาพร้อมอยู่แล้วที่จะรับคนประมาณ40 คนในแต่ละลำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราใช้ประมาณสัก20คนในแต่ละลำก็มันก็พร้อมอยู่แล้วเราแค่ขนเบาะขนพัดลมมานิดหน่อยๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เราต้องทำก็คือเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสียแค่นั้นเองซึ่งมันเตรียมได้วันสองวันเนี่ยเราคิดว่าวัน เมื่อวานสื่อเราเตรียมการวันนี้เราก็มาจัดพร้อมพรุ่งนี้ก็พร้อมที่จะโหลดคนไข้ได้เลยมันก็เลย แพมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะทำแล้วก็บรรยากาศมันก็ดีด้วยนะครับสามารถผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำให้คนไข้เขาแบบ อยู่ในโรงพยาบาลสนามที่มันเครียดๆอะไรเงี้ยมาถึงที่นี่ก็อาจจะได้ผ่อนคลายสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก่อนที่จะกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วเรามี
ณตอนนี้คือหลักๆเนี่ยเราแบ่งเป็นบนฝั่งกับบนน้ำ นะครับบนฝั่งก็จะเป็นชุดรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นทางปกครอง มีทั้งตชด.แล้วก็มีทั้งอส.จะคุมข้างบนนะครับริมฝั่งนะครับส่วนในน้ำก็จะมีฝั่งของอส.ที่จะดูในน้ำอีกทีหนึ่งนะครับป้องกันการหลบหนี แล้วก็ บนแพเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราเป็นเรายก ER มาเลยก็คือยก ER มาอยู่ที่นี่ก็คือมีทั้งพยาบาลมีทั้งวิชกิจอยู่นะครับก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไร ผิดเนี่ยแล้วก็มีกู้ชีพข้างบนนี้เรามีเป็นกู้ชีพอยู่ที่เรามาจอดตรงนี้เป็นกู้ชีพอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยการขนส่งที่จะไปโรงพยาบาลแค่20 นาทีเพราะว่าตำแหน่งที่เรามาจอดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีไม่ได้อยู่ในแหล่งชุมชนมีกู้ชีพอยู่ข้างบนไฟฟ้าเข้ามาถึง แล้วก็ทุกอย่างมันดูโอเคเป็นทางลมอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่เราจะมาจอดที่นี่ครับก็มีหลายๆที่ครับที่เราไปดูแล้วแต่ว่าที่นี่ดีที่สุดแต่หลังจากนี้ไปเราภารกิจเราอยู่ประมาณสักไม่เกิน2อาทิตย์เราคิดว่าแต่หลังจากนี้ต่อไปทางถ้าดูแล้วมัน work เนี่ยก็อาจจะทำเป็น LQ ของอำเภอต่อไปหรือยังไงก็แล้วกันทีแบบนี้ก็ เป็นเรื่องของพวกนี้ก่อนเพราะ ในการทำแพเนี่ยเพราะเราต้องเช่า ซึ่ง เราก็ยังไม่ได้มีงบประมาณอะไรที่จะลงมาณตอนนี้คือ ทางผู้ประกอบการแพเนี่ยเขายื่นมือมาอยากจะช่วยนะครับว่า ถ้าเขาสามารถช่วยอะไรได้ก็ช่วยเพราะ ตอนที่มาติดต่อนี่ก็คืออายพอสมควรนะครับเพราะที่จริงแพนี้มันคืนนึงประมาณสัก 12,000 ผมต่อเลย 2,500 <laughs> ผมต่อเลย 2,500 นะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าผมยังไม่มีเงินนะตอนนี้ยังไม่มีเงินผมไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมขอช่วยก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยทางผู้ประกอบการก็ยินดี ที่จะเข้ามาช่วยนะครับเรื่องเงินเราคุยมาทีหลัง ก็ณรอบนี้ก็คุยกันว่าจะเช่าแต่ถ้าจะเป็นระยะยาวต่อไปคงต้องดูอีกทีครับเพราะมันต้องใช้งบประมาณพอสมควรในการที่ จะทำเรื่องพวกนี้นะครับก็เรายังไม่มีงบอะไรที่มาทำตอนนี้คือ ช่วยกันก่อนนะยังไม่ได้คุยเรื่องงบประมาณอะไรเลยทั้งสิ้นเชื่อว่าเอาให้มันผ่านวิกฤตไปก่อนเพราะณตอนนี้เราไม่มีเวลาคิดแล้วครับเพราะคนไข้ มันตอนนี้คนไข้คาอยู่ที่บ้านประมาณ10 กว่าคนเนี่ยเราไม่รู้จะเอาไปไหน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเข้ามาก่อนนะครับก็คือณตอนนี้คือข้าศึกมันประชิดกำแพงครับเราคนเข้าเฝ้ากำแพงเนี่ย มันไม่มีเวลาคิดเลยครับไม่มีเวลาคิดคือมีอะไรก็เอาไปสู้ก่อนณวันนี้คือ ลง เอาไปตายเอาดาบหน้าครับก็คือจะต้องตายต้องติดคุกต้องเป็นเชลยต้องบาดเจ็บก็ต้องยอมนะครับตอนนี้ไม่งั้นมันตายทั้งหมู่บ้าน เนี่ยก็เลยเอาก่อนค่อยว่ากันอีกทีส่วนจะเอาเงินมาจากไหน มาให้จะเอางบมาจากไหนมาทำค่อยคิดทีหลังเอาคนไข้มาก่อนก็คือเป็นก็เลย แพรซึ่งผมก็มี connection ที่เพื่อนๆอยากจะเข้ามาช่วยด้วยก็เลยโอเค เราก็มาช่วยกันครับ
ในส่วนของอาหารครับอาหารที่จะให้ผู้ป่วย
อาหารนี่มาจากโรงพยาบาลครับอาหารนี่คือเราจะทำเหมือนที่นี่เป็นวอร์ดหนึ่งของโรงพยาบาลก็คือเตรียมจากโรงพยาบาลซึ่งเดินทางมาที่นี่แค่20 นาทีเอง ก็สามารถที่จะมาทุกมื้อได้นะครับแล้วก็ก่อนนี้ก็ เรื่องมีขนมมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยหางบประมาณที่จะ มาสมทบเรื่องอาหารว่างอีกทีหนึ่งนะครับหรือเดี๋ยวไปหาผู้บริจาคอะไรครับมาอีกทีนึงเรื่องอาหารที่นี่ครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ให้กักตัวอย่างเดียวเพราะมันค่อนข้าง safe นะทีนี้ ก็อาจจะปล่อยให้เขาได้ relax ได้ relax ที่นี่ จะลงไปเล่นน้ำจะพายเรือแล้วก็มีแต่ว่าเรามีคนดูแลไม่ให้ออกนอกนะครับว่าเรามีตชด.มีอะไรที่ทั้งในน้ำแล้วก็ทั้งบนบกนี่คอยดูแลอยู่แล้วว่าไม่ให้ออกนอกกรอบแล้วก็ระวังไม่ให้คนภายนอกเข้ามาจอดเรือเราด้วยก็คือเราก็ดูหมดกิจกรรมก็คือให้รีแลกซ์ที่สุดใครอยากจะตกปลาก็พาไปตกปลามาก็ตามสบายคือจะได้รีแลกซ์คือเครียดผมว่าเขาเครียดมาอยู่โรงพยาบาลสนามมานานแล้วคนไข้ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยหลักๆนี่คือจะเป็นคนไข้ที่หายแล้ว คือคนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลมาแล้ว10 ถึง 14 วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังก่อนที่เราจะไป LQ เนี่ยเรามาอยู่ที่นี่ก่อนเพราะ LQ ตอนนี้เต็มหมด ในอำเภอธารโตเต็มหมดแล้วไม่มีที่แล้ว เราก็เลย เอามาไว้ที่นี่ก่อนจนกว่าคนใน LQ เนี่ยเขาเริ่มออกเราถึงจะเอาคนบนแพเนี่ยไปอยู่ LQ ต่ออะไรเงี้ยก็มันเป็นรอยต่อระหว่างโรงพยาบาลสนามกับ LQ ในอำเภอเราก็เป็นรอยต่อระหว่าง บริหารจัดการให้ LQ มันว่างแล้วเราก็ค่อยไปและผลถ้าหลังจากนี้น่ะ คนไข้ประมาณของเรามีประมาณ137 คน พอพ้น2 อาทิตย์ไปเนี่ยเราก็คนไข้แล้วก็น้อยลงวันละ6 คนอะไรเงี้ยวันละ5 คน2 คนอย่างเงี้ยโอเคโรงพยาบาลเรา LQ เราน่าจะเอาอยู่ก็น่าจะจบภารกิจที่นี่แต่ถ้ามันมีคลัสเตอร์เยอะขึ้น เราก็อาจจะต้องต่อของแพเราต่ออย่างเงี้ย ซึ่งแพเนี่ย อย่างที่บอกมันเป็นมีงบประมาณมันมีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยก็เลยต้องดูเป็นแผนเป็นสำรองมากกว่าครับผม
แต่นิดนึงก็เอา